ມອງແຜນທີ່ແມ່ນບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ແຜນທີ່ເຫັນບໍ່ ອັນນ່າ ເຂົາເຈົ້າຊິບອກ ເຫັນບໍ່ ໝ່ອງທີ່ເຂົາເຈົ້າໝາຍປັກກັນນະ ອາດຈະເປັນໝ່ອງທີ່ເຮົາຢູ່ເນາະ ເຫັນບໍ່ ທາງລຸ່ມນີ້ບໍ່ຄ່ອຍມາໃສ່ ເຫັນບໍ່ ນິວອໍລີນບໍ່ ບໍ່ຄ່ອຍມາແຖວນີ້ເຫັນບໍ່ ດຽວຈະໃຫ້ເບິ່ງອັນນະ ບັนยากาศต้นไม้นี่เนาะ ต้นไม้นี่มันเป็นต้นไม้เนี่ย ข้อยคิดว่ามีแต่อยู่แถวเมืองนอกเนาะ มันจะมีแบบนี้เนาะท่านผู้ชม รถบรรทุกอันนี้นะท่านผู้ชม โคตรใหญ่โคตรยาวเลยท่านผู้ชมเห็นบ่ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Asian Life in ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຢູ່ເມືອງອັນນ່າ ນິວອໍລີນເນາະ ລັດລຸຍເຊຍນາເນາະ ພາກໃຕ້ສຸດຂອງອາເມລິກາເນາະ ຕິດກັນກັບຊາຍແດນເມັກຊິໂກເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ແຕ່ວ່าตอนนี้เนาะอันน่ะ หลังจากเฮาอันน่ะกินข้าวกินน้ำเช็คออกเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วเนาะ อันน่ะเฮากำลังจะเดินทางต่อเนาะ เฮามาพักอยู่นี่คืนหนึ่งเนาะ ตอนนี้เฮากำลังจะออกจากอันน่ะเมืองนิวออร์ลีนเนาะ มุ่งหน้าขึ้นภาคเหนือต่อเนาะ ตอนนี้กำลังจะไปภาคกลางเนาะ ก็เฮากำลังจะไปแอตแลนตาเนาะ หลังจากแอตแลนตาแล้วข้อยก็จะไปขี่ยนต์ไปนิวยอร์กต่อนั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคเนาะ ถ้ามีอย่างเป็นน่าสนใจในระหว่างการเดินทางจากนิวออร์ลีนไปแอตแลนตาเนาะ แล้วมีอย่างเป็นน่าสนใจแล้วข้อยจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอเค ติดตามกันไปเลย ท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เฮากำลังออกจากตัวเมืองของเมืองนิวออร์ลีนนั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าข้อยกำลังขึ้นอันนา ขึ้นภูเขาเนาะ ไปสะพานเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งเลยท่านผู้ชม ป๊าดโถ ในตัวเมืองน่ะท่านผู้ชม สุดเส้นหูเส้นตาท่านผู้ชม เบิ่งนี่นะท่านผู้ชมพี่น้อง ว้าว เศรษฐกิจเนาะ เศรษฐกิจขับเคลื่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้อยู่แถวตัวเมืองนิวออร์ลีนนะท่านผู้ชมเด้อ กำลังจะออกนอกเมืองเนาะ
ดังระงมด้วยความสุขสันต์ ข้านี้สุดเหงา หาคนฮักมาเว้าจาต่อกัน ก็หา เหมือนคนพิการหักมาแต่เยาว์
โอเคนะท่านผู้ชมเนาะ <coughs> ตอนนี้เขาเดินทางจากกันนะเมืองนิวออร์ลีนเนาะรัฐลุยเซียนาเขาผ่านมิสซิสซิปปีแล้วเนาะตอนนี้เขากำลังอยู่ในรัฐอลาบามาเนาะ ใกล้จะฮอดเมือง มองโกเมอรีเนาะเขาว่ามองโก เมอ รี
Stay in the left two lanes.
เมืองหลวงของรัฐอลาบามาเนาะท่านผู้ชมเนาะเมื่อกี้ก็หิวข้าวแห้งเนาะท่านผู้ชมเนาะแนะนำเด้อถ้าผู้ใดนะเดินทางไกลเนาะ โดยเฉพาะอยู่อเมริกาเนาะ พยายามซื้ออาหารติดหลังรถไว้เนาะโดยเฉพาะพวกกันคือคน Asia เขาก็จะเป็นพวกไก่ย่างข้าวเหนียวอย่างเงี้ยให้มันติดไว้เนาะเพราะว่า หนทางข้างหน้าเขาบ่ฮู้ว่ามันสิเจออย่างมันบ่ล่ะท่านผู้ชมเนาะการมันมีเป็นในรถเนาะเมื่อกี้ค่อยก็กินข้าวเหนียวกับปนา ทอดปีกไก่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่าสบายแล้วท่านผู้ชมไปได้สบายแล้วมันบ่ท่านผู้ชมเนาะโอเคเดี๋ยวจะให้เบิ่งถนนหนทางไปนะท่านผู้ชมเด้อ เราจะอัปเดตตลอดว่าเฮาฮอดไสหม่องใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ เฮาเดินทางไปพร้อมกันกับท่านผู้ชมเลยเนาะ
หญิงใดหนอจะเห็นใจ นำความหักมาให้เฮา เหมือนคู่นกเขา ที่ลอยกลางหาว หักกันเสมอไป โอ้นก เจ้าเอ๋ย สวยมองหาคนหักข้าอยู่ใส บอกเขา เจ้ายังเห็นทรายที่ยังขาดหัก บอกเขา เจ้ายังเห็นทรายที่ยังขาดหัก บอกเขา เจ วยังเห็นทรายที่ยังขาดหัก
ท่านผู้ชมอยู่อเมริกาเนาะเวลาเขาเจ้าเฮ็ดหนทางนะ บ่ว่าสิเจอภูเขาหรือบ่ว่าสิเจอทะเลบ่ว่าจะเจอแม่น้ำสายน้ำหรือบึงอหย่างก็แล้วแต่เนาะ เขาเจ้าจะบ่เว้นเนี่ยท่านผู้ชม เขาเจ้าจะไปซื้อเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เขาเจ้าลงทุนแบบอย่างมหาศาลนะท่านผู้ชมเนาะแบบเพื่อจะเฮ็ดถนนให้มันสะดวกสบายแก่ประชาชนนะท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่อันนั้นอยู่ทางนั้นน่ะมันเป็นแม่น้ำนะท่านผู้ชมมันเป็นอะไรอย่างวะใหญ่มากเลยนะ ทั้งลุ่มมันน่ะมันซื่นนะท่านผู้ชมเนาะมันเนี่ยมันเป็นน้ำมาเลยท่านผู้ชมโอ้โห มันเป็นเลขที่ใหญ่ที่สุดอะคอยมาแถวนี้นะ แล้วเขาสร้างได้ไงวะ ท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เขากำลังอยู่แบบว่านะ เทิงแบบว่านะ เทิงแบบว่านะอหย่างวะ มันเป็นมหาสมุทรอ่ะมันเป็นแบบเลขที่ใหญ่ที่สุดอ่ะท่านผู้ชมเนาะ หลายหลายสิบกิโลเมตรอ่ะท่านผู้ชม ตื่นเต้นตื่นเต้น เขาจะให้ตรวจทางอะไรท่านผู้ชม เห็นว่านี่นะเพราะค่อยจะอยู่ สูงก้อนนั่นนะต้นไม้เห็นว่าท่านผู้ชม เห็นว่าต้นไม้จะอยู่ทางล่างของพ่อค่อยเห็นว่า โอ้เห็นว่ามันเป็นแม่น้ำเนาะ โอ้ยาวมากอยู่ สุดสายตาเลยท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดจริงๆ
แต่รูปนี้สวยเลยนะฟ้าสวย
อ๋อหากก็ฮอดแผ่นดิน ถึงแผ่นดินตอนนี้นี่นะท่านผู้ชม
โอเค
เมื่อมุนตายไกบืบกนกราก่อนเหืมเมืองกว่าเบลียกรายง จูเมื่อยงกางเฮมนางเอ่ยรา แหมกนเลเสียงสโรคือยอมเอ้ยไกลดอมยำแหมบายิม ยิ้มคลายไกลอาสเน แฮมเอ้ยแฮมใต้เลอเรือเยื่อมเบือนกายบืบแฮมนางโพนใส ปอดตายกายไว้พระองค์สมฤทธิ์
โอเคท่านผู้ชมเนาะ การเดินทางอยู่อเมริกาเนาะ อยู่บ้านเฮาเวลาเฮาน่ะปวดเบาปวดหยังปวดฉี่บ่อนุญาตเนาะเฮาก็จะไปซีตามข้างทางหยังก็ได้เนาะแต่ว่าอยู่พี่เฮาเฮ็ดไปนำบ่ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะเวลาเฮาปวดฉี่ปวดหยังเนาะอยู่อเมริกามันจะมีสองหม่องเนาะก็คือหม่องอันน่ะปั๊มหรือว่า gas station นั่นเองเนาะหรือว่าหม่องอีกหม่องนึงก็คือหม่องเขาฮ้องว่า rest area นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งหม่องนี้เนาะ ข้อยจะถ่ายเข้าไปทางในให้เบิ่งแล้วหลังจากนั้นข้อยจะมาถ่ายทางนอกเนาะอ้อมแอมทางนอกให้เบิ่งนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เขาฮ้องว่า rest area เนาะท่านผู้ชมเนาะเขาสามารถมาพักเข้าห้องนอกห้องน้ำพักกินข้าวกินอย่างได้หม่องนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมทางในนี่มันก็จะมีหม่องอะไรนะ เครื่องดื่มเครื่องอย่างเนาะท่านผู้ชมเนาะเครื่องดื่มเครื่องอย่างเนาะแต่ว่ามันจะมีคนเฝ้านะท่านผู้ชมเขาจะได้ป้อนเหรียญป้อนอย่างไปเนาะบัดเห็นว่ามันก็จะมีสนม snack ข้าวตอกขนมเนาะ หม่องแบบนี้เนาะเดี๋ยวจ่ายบัตรเครดิตคาร์ดอย่างก็ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคหลังจากนี้เนาะเราก็จะไปห้องน้ำนั่นเอง เนาะในรูปนี้มันก็จะมีนะ information ต่างๆเนาะว่าเฮาอยู่หม่องใดรัฐใดอย่างซี้เห็นว่านี่นะแสดงว่า ชื่อเราชื่อเคเนาะ แล้วเป็น governor ผู้หญิงนี่ท่านผู้ชมเนาะแล้วเป็นอันน่ะ เจ้าแขวงอะนะ เนาะอันน่ะของประจำจังหวัดอันอลาบามาเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอันน่ะ หม่องที่น้องที่ค่อยไปถ่ายรูปมันได้บ่ท่านผู้ชมหม่องที่ค่อยไปถ่ายคลิปวิดีโอเนาะตัวนี้แหละบ่ Capitol Hall ของเจ้าเนาะ เนาะท่านผู้ชม เห็นบ่ท่านผู้ชม และหม่องนี้เนาะหม่องนี้ก็จะเป็นอันน่ะ หม่องแผนที่เป็นบ่ท่านผู้ชมแผนที่เห็นบ่อันน่ะ เขาเจ้าสิบอกเห็นบ่หม่องที่เจ้าหมายปักกันน่ะอาจจะเป็นหม่องที่เฮาอยู่เนาะเห็นว่าทั้งลุมที่พอค่อยมาใส่เห็นว่านิวออร์ลีนบ่พอค่อยมาแถวนี้บ่ขี่รถมาเห็นบ่ติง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 มาฮอดหม่องนี้แล้วบ่ล่ะ บ่อนที่พวกข้อยจะไปมันอยู่ไส แว่ อาแลนตา ตอนนี้บ่ทันฮู้ได้ว่าอาแลนตาอยู่หม่องใดเนาะแต่ว่าที่แน่ๆพวกข้อยจะกำลังจะเดินทางไปหม่องนี้หม่อง มองโกเมอรีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่อยเบิ่งแอตแลนตาบ่เห็น โอเคเนาะเห็นว่ามันก็จะมี information ลักษณะแบบนี้แหละเนาะอยู่เนาะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นปึ้มเนาะ โบชงโบซัวอย่างเห็นว่า map ตัวนี้นะเห็นบ่เขาจะว่า highway map เป็นบ่ท่านผู้ชมอลาบามาเห็นบ่อลาบามาโอเค เนาะ หลังจากนี้เราก็จะไปเข้าห้องน้ำก่อนโอเคแล้วเจอกันเลย โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะหลังจากเขาเข้าห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเขาจะให้เบิ่งเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศตอนแลงๆเนาะอันนั้นตอนนี้อยู่ประมาณอยู่อเมริกา
6 โมงกว่า
6 โมงแล้วท่านผู้ชมเนาะอ่าฮะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอ่ะบรรยากาศต้นไม้อันนี้เนาะต้นไม้นี่มันเป็นต้นไม้เนี่ยเขาคิดว่ามีแต่อยู่แถวเมืองนอกเนาะมันจะมีแบบนี้เนาะ อยู่บ้านเราบ่ค่อยมีเห็นเนาะต้นอันนี้มันจะคล้ายคือต้นแปลกนะท่านผู้ชมเนาะต้นแปลกเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมบรรยากาศแบบคลาสสิกคลาสสิกเนาะอยู่เมืองนอกเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่อันนี้มองนี่เขาเจ้าไก่เจเฮ็ดให้คนเนี่ยนะ ให้คนแวะนั่งกินข้าวกินน้ำเนาะบางคนเนี่ยนะเวลาเขาขับรถอ่ะนะท่านผู้ชมเนาะ เขาจะอยากหลับอยากนอนบ่ง่วงหลับง่วงนอนสิเขาก็จะมานั่งมานี่เนาะ นั่งแบบนี้นะเพื่อนะ เพื่อให้เขาเนี่ยผ่อนคลายเนาะแล้วก็จึงขับรถต่อไปเนาะ ท่านผู้ชมอันนี้อันตรงมองนี่นะท่านผู้ชมเขาเจ้าบอกให้เอาสัตว์มาเนี่ยเล่นอยู่แถวนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เห็นป่ะเพราะว่าย้ายมันเปื้อนมันขี้มันเหี่ยวเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเค นอกจากเสว่าน่ะนะนอกจากเสว่าน่ะนะ หมานะหมาสำหรับคนพิการคนตาบอดอย่างนี้ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ยึดไปเดี๋ยวไอ้โทรครับจ้ะ เดี๋ยวไปดูไอ้โทรครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมานะค่อยคิดว่าเขาจะให้อันนี้นะเบิ้งนะรถบรรทุกเนาะอยู่อเมริกาเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านเฮามันจะรถบรรทุกใหญ่ซ้ำนี้บ่เนาะน่าจะบ่ใหญ่ ป่านนี้เนาะ น่าบ่ใหญ่ถึงขั้นนี้ท่านผู้ชมเนาะอันนี้รถบรรทุกอันนี้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม รถบรรทุกอันนี้นะท่านผู้ชมโคตรใหญ่โคตรยาวเลยท่านผู้ชมเห็นบ่ อันนี้18ล้อนะท่านผู้ชมรถนี้18ล้อนะท่านผู้ชมเนาะ
18 โมง
สามารถนะ สามารถกินสามารถนอนสามารถเฮ็ดทุกอย่างหันเลยมันมีเฮือนความเฮือนความเนาะอยู่หันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นบ่ท่านผู้ชม ใหญ่ขนาดท่านผู้ชม ใหญ่มาก ผู้หญิงด้วยนะ อ๋อโห นี่มาไหม เข้าเฮ้ยเฮ้ย From Montgomery? From where?
Louisiana.
From Louisiana to Montgomery. Wow. You delivery what? Walmart?
Dollar General.
Wow. How long you been doing this?
12 years.
12 years. Wow. You mind and I do video?
Wow.
It's my YouTube channel.
Oh, okay.
Yeah. So เราท่านผู้ชมเราเฮ็ดอันนี้น่ะได้12 ปีแล้วเนาะ12 ปีเนาะ You like it?
โชเฟอร์
I love it.
Wow. You make good money, huh?
Yeah.
Wow. Better than you work in a store or something, right?
Yeah.
Wow. So,
เก่งมาก
wow. <laughs> Say hi. We're gonna go to Thailand.
Are you?
Yeah.
That's where you're from?
Yes.
I am from
Oh, you're from?
yeah.
Yeah.
Great, great.
So you do one week how many times? Or you go job and go back?
Yeah, I do three runs a week.
So you drop in Montgomery and how you stay overnight? And then tomorrow you go back? No, I know, but you go empty or you go
With the load.
with the load also? Wow. So you get pay, go, get pay back. Wow. ท่านผู้ชมเนาะนั่นนะหมายถึงว่านั่นนะเราเอาไปจากจังหวัดนี้ไปหาจังหวัดนั่นเนาะแล้วก็เอาจังหวัดนี้ไปหาจังหวัดนี้อีกเนาะแสดงว่าเวลาเราไปนะท่านผู้ชมเราได้จ่ายเขาเจ้าจ่ายเราสองรอบเนาะท่านผู้ชมเนาะ
Round trip.
So นั่นนะ this is your own truck or
No, I'm company.
so you work for the company? Wow. เราน่ะ เราเฮ็ดให้นะบริษัทเนาะเราบ่ได้เป็นของเราเองเนาะ
Yeah, very good.
Wow, thank you so much. Thank you, thank you.
Not a problem. Bye.
Bye.
คิดถึงสวรรค์นั้นใจจะขาดอยู่แล้ว ด้วยฮักน้องแก้วที่งามโสภา ลาวัน ดังหนึ่งนางฟ้าลงสู่ดิน เหมือนว่าพระอินทร์นั้นลงมาปัน ให้อายนอนฝัน
โอเค เดินทางต่อไปท่านผู้ชม
ถึงน้อง หัวใจอายนี้แม้นมีทางถอดออกได้ อายขอถอดไว้ให้นวลน้องนางครอบครอง จะอยู่ขอบฟ้าถิ่นแดนใด ถึงจะแสนไกลอายก็จะต้องกลับมาหาน้องจากวัน สายน้ำคงไหลหลัง เปรียบไปก็เหมือนดัง น้ำใจอายหลั มานั้น ขอให้น้องเจ้าจงสงสาร อย่าปล่อยอายเลยผ่านแดนสวรรค์แห่งนี้ไปไกล เวียงจันทร์สวรรค์นั้นไกลกันสุด